สวัสดีครับ คลิปนี้ทีมงาน POSPOS มาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างลูกค้าที่ใช้งานโปรแกรมขายหน้าร้าน POSPOS บนอุปกรณ์ iOS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า iPad นะครับ กับเครื่องพิมพ์ Epson นะครับ ในตัวอย่างนี้เนี่ย เครื่องพิมพ์ที่ทีมงานใช้นะครับ ก็จะเป็นโมเดล ที เอ็ม เอ็ม สามสิบ นะครับ โมเดลตัวนี้เนี่ยจะรองรับการสั่งพิมพ์นะครับ มีรูปแบบการเชื่อมต่อเนี่ยได้ สาม รูปแบบนะครับ ก็ จะมีรูปแบบสั่งพิมพ์ผ่านอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับ สั่งพิมพ์ผ่านการจับคู่บลูทูธนะครับ แล้วก็สั่งพิมพ์ผ่านสายนะครับ เชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ ในตัวอย่างหรือว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยทีมงานจะ สาธิตนะครับ แล้วก็สั่งพิมพ์นะครับ ผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยทีมงานก็จะแนะนำสายที่ทีมงานใช้ก่อนนะครับ ทีมงานเนี่ยจะใช้เป็นสายแบบนี้ นะครับ อ่ามันจะเป็นสายที่มีต่อหัวแปลงได้หลายหัวนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าไม่มีสายแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้สายชาร์จของอุปกรณ์ดั้งเดิมของมันได้เลยนะครับ แต่ว่าทีมงานเนี่ยไม่ได้เตรียมไว้ก็เลยจะใช้เป็นสายนี้แทน นะครับ วิธีเช็คเบื้องต้นเนี่ยว่าสายที่เราเอามาใช้งานเนี่ยมันใช้งานได้หรือเปล่าเบื้องต้นนะครับ คร่าวๆก่อนเลย ก็คือเมื่อเราเสียบเข้าไปที่อุปกรณ์เนี่ยมันจะต้องชาร์จได้นะครับ ตัวอย่าง อ่ะ ชาร์จได้นะครับ ก็ ผ่านไปแล้วหนึ่ง step นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ไปลองเชื่อมต่อดูเลย นะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ หรือว่าการเพิ่มเครื่องพิมพ์เข้าไปใน ระบบขายหน้าร้าน POSPOS บน iOS เนี่ยก็ให้ลูกค้าทำการ เข้าโปรแกรมขายหน้าร้าน POSPOS บนอุปกรณ์ iOS ก่อนนะครับ เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยเลย ไม่ให้มาที่หน้านี้นะครับ หน้าที่จะเป็นหน้าแรกของโปรแกรมนะครับ ที่ให้เลือกเข้าหน้าขายหรือว่าหน้าหลังบ้านนะครับ ให้เราสังเกตที่มุมขวาล่างตรงนี้นะครับ ที่จะเป็น รูปภาพเครื่องพิมพ์นะครับ โลโก้เครื่องพิมพ์ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการตั้งค่าเครื่องพิมพ์นะครับ ให้ลูกค้ากดไปที่โลโก้ตัวนี้ได้เลยนะครับ กดไป นะ มันก็จะเข้ามาหน้าตั้งค่าเครื่องพิมพ์นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อลูกค้าเข้ามาตั้งค่าเครื่องพิมพ์ครั้งแรกเนี่ย การเชื่อมต่อเนี่ยมันจะอยู่ที่ Wi-Fi หรือว่า แลน เสมอ นะครับ แต่อย่างของทีมงานเนี่ยที่ไป Epson เนี่ยเพราะว่าทีมงานอ่ะเคยได้มีการเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์ Epson ไปแล้ว ตัวระบบเนี่ยมันก็เลยพาไปการเชื่อมต่อแบบ Epson ให้ นะครับ ทีนี้เราก็กดไปที่ Epson นะครับ หลังจากที่เข้ามาในหน้าตั้งค่าเครื่องพิมพ์ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องกดปุ่ม Search ตัวนี้นะครับ ปุ่ม Search หรือว่าปุ่มค้นหานะครับ ไว้ใช้สำหรับในการค้นหาอุปกรณ์ที่เราจะเพิ่มหรือว่าทำการเชื่อมต่อ นะครับ แต่ก่อนจะกดเนี่ยเราจะต้องดูหมายเลขตัวนี้ก่อนนะครับ หมายเลขตรงนี้ที่ขึ้นเป็น แปดสิบ มิลลิเมตร เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ให้ตรงกับขนาดกระดาษที่เราใช้งานนะครับ มันก็จะมี ห้าสิบแปด กับ แปดสิบ อยู่แค่นี้นะครับ อ่ะ ทีมงานจะสาธิตให้ดูนะครับ อ่ะ กดตรงนี้ กดตรงหมายเลข แปดสิบ นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาว่า อ่า มี สอง ตัวเลือก ห้าสิบแปด มิลลิเมตร กับ แปดสิบ มิลลิเมตร นะครับ ก็เลือกให้ตรงกันกับที่ใช้งานนะครับ ทีมงานใช้ แปดสิบ ก็เลือก แปดสิบ ลักษณะนี้นะครับ เลือกเสร็จแล้วก็กดค้นหาได้เลย หลังจากที่เข้ามาหน้าค้นหาเครื่องพิมพ์ Epson นะครับ มันจะมีอยู่ สอง หัวข้อด้วยกันก็คือหัวข้อ Search กับค้นหานะครับ ก็ทำหน้าที่เหมือนหน้าที่แล้วเลย ก็คือค้นหาอุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อหรือว่าจะเพิ่มไปในระบบ นะครับ กับหัวข้อที่สองนะครับ ที่มันขึ้นเป็นชื่อโมเดลของเครื่องพิมพ์ตัวนี้ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเลือกเป็นโมเดลให้ตรงกันกับที่เราใช้งานนะครับ อย่างในตัวอย่างเนี่ยสมมุติว่า เข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่ใช่โมเดล ที เอ็ม เอ็ม สามสิบ มันอาจจะเป็นตัวอื่นอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ ที เอ็ม เอ็ม สามสิบ นะครับ ตัวอย่างนี้เป็น ที เอ็ม เอ็ม สิบ นะครับ ซึ่งทีมงานเนี่ยใช้ ที เอ็ม เอ็ม สามสิบ ทีมงานก็จะกดไปที่ตัวอักษรตัวนี้นะครับ กดไปที่ชื่อตัวนี้เลย ชื่อโมเดลตัวนี้ แล้วก็เลื่อนหาด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้ตรงกันกับโมเดลที่เราใช้งานนะครับ เราใช้ ที เอ็ม เอ็ม สามสิบ แล้วก็เลื่อนให้ตรงแบบนี้ แล้วก็กด Done ลักษณะนี้นะครับ ได้แบบนี้แล้วก็กดค้นหาได้เลย เรามาหน้าค้นหาปรินเตอร์นะครับ หรือว่าค้นหาเครื่องพิมพ์ Epson เนี่ย ก็เราจะเจอหมายเลขอุปกรณ์ขึ้นมา ถ้าเราทำทุกอย่างถูกต้อง นะครับ ถ้าเราไม่เจอเนี่ย ให้เราลองดูก่อนว่าเรากด restart มุมขวาบนตัวเนี้ย แล้วรอระบบมันสแกนหาอุปกรณ์เนี่ยมันเจอไหม นะครับ ถ้าเจอเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบที่เห็นในคลิปวิดีโอเลย ก็คือขึ้นเป็นชื่อโมเดล ของเครื่องพิมพ์นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตเห็นตัวด้านล่างที่เป็นหมายเลขตรงนี้ครับ ที่เป็นตัวอักษรตรงนี้ด้านล่างของโมเดลเครื่องพิมพ์ที่เราเจอเนี่ย มันจะขึ้น ด้านหน้าไว้เลยว่าเป็น USB นะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับ ก็กดเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์ได้เลยนะครับ วิธีการกดเชื่อมต่อเนี่ยก็กดไปที่ชื่อเครื่องพิมพ์ที่มันขึ้นมาลักษณะนี้ ในกรณีที่เชื่อมต่อสำเร็จเนี่ยระบบมันจะพิมพ์โลโก้ตัวนี้ออกมานะครับ ก็หมายถึงว่าตอนนี้เครื่องพิมพ์พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ก็ ให้เรากดกลับไปหน้าขายได้เลยนะครับ แล้วเราก็ทดลองพิมพ์ใบเสร็จดูว่าใบเสร็จ ออกหรือไม่ นะครับ ทีนี้เข้ามาที่หน้าขายเนี่ยจะสังเกตเห็น หัวข้อเครื่องพิมพ์ตรงนี้นะครับ เป็นรูปเครื่องพิมพ์นะครับ แล้วก็มีจุดสีเขียวๆ จุดสีเขียวๆเนี่ยก็คือตอนนี้เครื่องพิมพ์เนี่ยมันพร้อมที่จะใช้งานนะครับ โปรแกรมสามารถสั่งคำสั่งไปที่เครื่องพิมพ์ได้ แต่ถ้าเป็นจุดสีแดงเนี่ยก็หมายถึงว่าตอนนี้เครื่องพิมพ์ไม่พร้อมใช้งานนะครับ ตอนนี้เป็นจุดสีเขียวนะครับ ทีมงานก็จะลองพิมพ์ดู นะครับ โดยการเลือกรายการสินค้านะครับ กดชำระเงิน กดตกลงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอดูความเร็วการพิมพ์แล้วก็ดีเลย์การพิมพ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ทีมงานจะพิมพ์ให้ดูอีกหนึ่งใบนะครับ ยอด หนึ่งพัน กดตกลง ขึ้นหน้าเงินทอน ลักษณะนี้ นะครับผม ก็ สำหรับลูกค้าที่ติดปัญหานะครับในการเชื่อมต่อหรือว่าติดปัญหาในการใช้งานโปรแกรมขายหน้าร้าน POSPOS นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะทักไลน์เข้ามาสอบถามกับ หรือว่าพูดคุยกับทีมงานได้ แจ้งปัญหากับทีมงานได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท pos pos นะครับผม สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ